เราสมาคมศิษย์เก่าอุดรพิทย์ เราได้จัดงานคืนสู่เหย้าเพื่อที่จะให้ ศิษย์เก่าเราทั้งหลายนะครับได้กลับมา ดูโรงเรียนของเรา มาดูว่าเราจะช่วย อะไรโรงเรียนเราได้บ้างเพื่อเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ที่โรงเรียนแห่งนี้ให้เรามีวันนี้ ชีวิตความสำเร็จต่างๆที่เรามีอยู่ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นโรงเรียนแห่งนี้